นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมจะต้องเดินทาง เพื่อที่จะมาเที่ยวต่างเมืองและไกลจากจุดที่ตัวเองอยู่ แต่มันคือครั้งแรกที่ผมจะต้องจับกล้องขึ้นมาและถ่ายทุกอย่างที่ผมเห็น แน่นอนว่าการมาเที่ยวครั้งนี้ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลเลย ว่าอะไรเป็นอะไร แต่สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ การเที่ยวชมอย่างมีสติของผม และชื่นชมความสวยงามของสิ่งปลูกสร้างต่างๆ สิ่งปลูกสร้างและสภาพแวดล้อมโดยรอบๆมันสวยงามและสะอาดหูสะอาดตาเป็นอย่างมาก มันทำให้รู้สึกอบอุ่นเมื่อได้มองไปรอบๆ แต่อากาศก็ยังคงหนาว จนมือเย็นไปหมด เดินไม่ทันไร ผมกับเพื่อนก็บ่นกันว่าหิว และอยากหาอะไรดื่มเล็กๆน้อยๆ เราก็ได้ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะเจอร้านขายเครื่องดื่ม แน่นอนว่าเราบ่นว่าหนาว แต่ทำยังไงได้ มาเที่ยวแล้วเราก็ต้องเที่ยวให้สุด เราเลยหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เย็นๆ กับสภาพอากาศเย็นๆ และฮอทดอกร้อนๆ กับหน้าถ่านไฟอุ่นๆ
Pyt med din hånd. Jeg film.
เวลาช่างผ่านไปเร็ว ทั้งๆที่เรายังไม่รู้สึกอิ่มกับการได้เที่ยว และผมก็มีคำถามในใจและข้อสงสัยต่างๆกับสถานที่ หากมีโอกาส ผมจะกลับมาอีกที